นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อวานนี้หลวงแม่อธิบายไปเรื่อง ข้างขึ้นข้างแรมวันนี้เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน12หลวงพี่วิริยาในวงกลมเนี่ยนะคะขึ้น1ค่ำเดือน12ควรจะอยู่จุดไหนของวงกลม ชี้สิ อยู่ข้างล่างสุด อยู่ข้างล่างสุดนะคะเราเพิ่งผ่านแรมเมื่อวานนี้เป็นเดือนขาดแรม14ค่ำเวลานี้ขึ้น1ค่ำขึ้น1ค่ำไปถึงขึ้น8ค่ำคือวันพระเล็กนะคะขึ้น8ค่ำไปจนถึงขึ้น15ค่ำวันพระใหญ่ แรม8ค่ำวันพระเล็กแรม15ค่ำวันพระใหญ่1รอบเดือน นะคะนี่คือ1รอบเดือนเราเพิ่งสิ้นสุดเดือนที่11เมื่อวานวันนี้เราขึ้น1ค่ำเดือน12นะคะขึ้น1ค่ำเดือน12แต่เราไม่ได้ถวายกองทานเพราะว่ามันเป็นขึ้น1ค่ำเดือน12 บังเอิญว่าวันนี้เป็นวันที่23เป็นวันพระปิยมหาราช สังเกตดูว่าหลวงแม่ขอให้สวดมนต์อีกบทหนึ่งซึ่งต่างไปจากปกติ ลูกที่มาถวายบาตรนะก็จะได้รู้ว่านี่มันหมายความว่ายังไงแม่ชีที่มาทำบุญนะจะได้รู้ว่าวันนี้ที่วัดนี้เขาถวายเขาสวดมนต์บทพิเศษนะคะแล้วเราได้มีโอกาสมาฟังมนต์บทพิเศษด้วย มนต์บทนี้ ที่เราสวดไปนี้เรียกว่าทชัคคสูตรทชัคคะแปลว่าธง เนื่องจากท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะคะเราสวดบทนี้ถวายท่านในบทนี้บทธงเนี่ยนะคะ มีนัยยะว่าอย่างนี้ว่า ผู้นำทัพ แม่ทัพเนี่ยถือธงแต่ทำไมลูกทัพยังกลัวจนชัมพิตัดตังวาเมื่อกี้นี้สวดนะคะลูกต้องออกเสียงชัมพิตัดตังวาโลมหังโสวากลัวกลัวจนกระทั่งขนลุกขนพอง ทชัคคสูตรทชัคคสูตร is a flag the one who leads with the one who has the flag. Suppose if I'm the leader of this particular troop, I have red flag, see. The other one has green flag. But how is that the soldiers following me are still full of fear, are still, they have hair raised, goose pimple, because they are so afraid. ทำไมเวลาที่ตามแม่ทัพเนี่ย ไม่ว่าแม่ทัพนี้จะเป็นพระอินทร์พระพรหมเทวดานะทำไมลูกทัพจึงกลัวจนกระทั่งขนลุกเพราะว่า ไม่ได้ละวางซึ่งกิเลส คนที่ถือธงนำหน้าที่เราไม่ต้องหวั่นกลัวที่สุดคือพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทัพเราไงเราจึงไม่ต้องชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวา เวลาที่สวดถึงชัมพิตัตตังวานะคะลูกต้องเน้นเสียงไม่ใช่ชัมพิตัตตังวาน่ากลัวขนลุกขนพองสวดมนต์อย่างเงี้ยชัมพิตัตตังวามันน่ากลัวโลมหังโสวามันน่ากลัวจนกระทั่งขนลุกขนพองนะถ้าเราไม่เข้าใจความหมายเราก็สวดไปที่ปากปากมันขยับอย่างเงี้ยแต่ไม่มีความเข้าใจเพราะว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้เอาหัวใจใส่เข้าไปในบทที่สวด คนที่ร้องเพลงฉันรักเธอ นะคะ ต้องแสดงความรู้สึกว่ามันรักเธอจริงๆอ่ะนะคะคือปากพูดกับใจไม่ตรงกันบทสวดเหมือนกันถ้าเราเข้าใจความหมายเราจะชัดเจนมากขึ้นในบทนี้ที่งดงามก็คือเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ถือธงนำทัพทัพนี้จะไปรบกับใคร รบกับใคร รบกับกิเลสในที่ไหนกับตัวเราเองนั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีความกล้าหาญชาญชัยเวลาที่เราตามทัพที่นำโดยพระพุทธเจ้าเราไม่ต้องมีความหวั่นกลัวอีกต่อไป นะคะบรรดาลูกทั้งหลายเนี่ยลูกที่นั่งฟังเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสังฆะแต่ยังหวั่นไหวใครก็มาติงนิดนึงก็แฟบใครก็มาชมหน่อยนึงก็ฟูเลิศปดไปเลยนะบางทีก็เขามาถูกติงหน่อยนึงหลวงแม่ดูหน่อยนึงก็แฟบไปแล้วนี่แสดงว่ายังไม่มั่นคงต้องสวดบททชักกสูตรให้มั่นคงว่าผู้ถือธงของเราคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเรื่องที่จะหวั่นไหวอีกต่อไป ใช่ไม่ใช่ So we have the Buddha leading this army, and the flag that he is holding is Buddhang Saranang Gacchami, Dhammang Saranang Gacchami, Sanghang Saranang Gacchami. But there's nothing more than that. There's nothing more. ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นคงเราก็มีความชัดเจน จึงให้สวดบทนี้ถวายท่าน เพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์ท่านเป็นผู้กษัตริย์แปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน กษัตริย์นะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตแปลว่า เป็นเจ้าของแผ่นดิน คือคำว่าพระเจ้าแผ่นดินกับกษัตริย์คือคำเดียวกันแต่พูดคนละภาษานะคะนำทัพ เราเรียก ถวายพระนามท่านเราถวายพระนามท่านว่าพระปิยมหาราชพระปิยมหาราชนี่ไม่ใช่ชื่อนะไม่ใช่ชื่อนะชื่อท่านชื่อว่าอะไรสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเป็นชื่อของท่านโดยถูกต้องตามทางการแต่เราถวายพระนามท่านว่าพระปิยมหาราชมหาราชผู้เป็นที่รัก ของใคร ของประชาชนของประชาชนมหาราชผู้เป็นที่รักของประชาชนกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่ศรีลังกานะคะที่ได้รับ นามจากประชาชนว่าผู้เป็นที่รักของเทวดาคือพระเจ้าติสสะ เต็มๆเรียกว่าเทวานัมปิยะติสสะ ผู้เป็นที่รักของเทวดานะคะเป็นพระนามที่พระเจ้าอโศกถวายให้กับพระเจ้าติสสะแห่ง ศรีลังกาศรีลังกาก็เรียกพระเจ้าอโศกว่าเทวานัมปิยะเหมือนกันแต่เป็นเทวานัมปิยะ อโศก นะคะพระเจ้าอโศกผู้เป็นที่รักของเทวดานะคะและพระเจ้าติสสะผู้เป็นที่รักของเทวดา ถ้าจะให้เป็นที่รักของเทวดาต้องทำไงคะ ทรงไว้ด้วยทศพิธราชธรรม พระปิยมหาราชน่ะเป็นพระปิยมหาราชเป็น พระมหาราชผู้เป็นที่รักของประชาชนไม่ใช่เท่านั้นแต่เป็นเทวานัมปิยะติสสะด้วยขอโทษเทวานัมปิยะ มหาราชด้วยไม่ใช่แค่ปิยมหาราชต้องถวายพระนามจริงๆนะคะด้วยความเคารพท่านว่าเทวานัมปิยะ มหาราชคือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไม่ได้เป็นผู้เป็นที่รักของ ประชาชนเท่านั้นแต่ท่านก็เป็นที่รักของเทวดาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะถวายพระเกียรติต้องถวายพระนามนี้เทวานัมปิยะมหาราชเช่นกันนะคะวันนี้เราระลึกถึง พระองค์ท่านแล้วก็สมัยหลวงย่าจะเล่าว่าวันที่23เนี่ยจะผูกผ้าพันคอละเพราะอากาศเริ่มหนาวแล้วก็จะเอาพวงมาลาต้องถ้าเป็นครูนักเรียนต้องเอา พวงมาลัยนะคะดอกไม้ไปสักการะที่ไหน พระบรมรูปทรงม้าที่พระบรมรูปทรงม้านะคะก็หลวงย่าได้เคยไปนำเป็นครูนะคะจะนำลูกศิษย์ลูกหาไปสักการะที่นั่นเรา อยู่ตรงนี้ได้สักการะได้ไหม ต้องไปที่พระบรมรูปทรงม้าไหม พระองค์ท่านสถิตที่นี่ด้วยนะคะวันนี้เราอัญเชิญพระองค์ท่านให้เป็นเจ้าภาพในการถวายกองทานนะคะเพื่อถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านและพวกเราทุกคนนะคะในฐานะที่เราเป็นภิกษุณีสงฆ์ในสมัยของพระองค์ท่านยังไม่มีภิกษุณีสงฆ์นะคะให้ท่านได้มีความปลาบปลื้มพระทัยว่าบัดนี้ประเทศไทย ที่พระองค์ท่านได้วางรากฐานเอาไว้พระองค์ท่านเป็นผู้นำเราเข้าสู่ modernization เข้าสู่ สมัยใหม่เข้าสู่สมัยใหม่นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของสมัยใหม่ส่วนหนึ่งของ modernization ก็คือการที่ผู้หญิงสามารถที่จะออกบวชได้แล้วในประเทศไทยนะคะอันนี้เราก็ถวายพระกุศลท่านด้วยแล้วก็ ขอ พูดแทนลูกที่เป็นฆราวาสนะคะขอน้อมสักการะขอถวายเบื้องพระยุคลบาทด้วย กุศลที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจทำที่วัดนี้ค่ะขอเจริญพรค่ะสาธุ